สวัสดีครับ วันนี้พบกันครับเช้าวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2025 นะครับผมราคาทองคำครับแข็งแกร่งเหลือเกินครับเมื่อวานศุกร์ครับปิดปรับตัวลดลงมานะครับราวๆ 2,852 นะครับและสุดท้ายเช้านี้ครับกลับขึ้นมาอีกแล้วครับ 2,873 ครับ ก็เหมือนที่เราบอกกันนั่นแหละครับว่าเงินตอนนี้ครับมันไม่มีที่จะไปลงนะครับเพราะว่าสินทรัพย์แต่ละอันนะครับมีความเสี่ยงและความไม่แน่นอนสูงเพราะฉะนั้นแล้วคนเองก็เลยเอาเงินที่ได้นะครับจากการลงทุนมาลงอยู่ที่ทองคำเนี่ยแหละครับก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังคงปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ยังคงขึ้นอย่างแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็เหมือนที่บอกนะครับว่าทุกๆสินทรัพย์ครับก็มีความเสี่ยงของตัวเองนะครับเมื่อถึงเวลาที่มันเต็ม value ของมันแล้วนะครับแรงเทขายที่จะเกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกลับมาได้นะครับอันนี้ก็ต้องให้ระวังครับแต่ก็เหมือนที่บอกครับว่าไม่ได้อยากให้ short ตอนนี้นะครับเพราะว่าสัญญาณทรายเขาก็ยังมีโอกาสที่ค่อยๆเลาะขึ้นไปต่อแบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นลงมาตามแนวรับที่เราบอกแหละครับว่า 2,860 2,840 2,800 ก็ค่อยๆทยอยซื้อทีละนิดก่อนครับแล้วก็เล่นสั้น10เหรียญ15เหรียญก็ขายไปก่อนนะครับส่วนท่านที่เล่นไทยบาทครับก็ค่อนข้างเหวี่ยงน่าดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ ค่าเงินบาทไทยเองครับโดยปกติแล้วก็จะสวนทางกับราคาทองคำแต่ช่วงนี้ครับค่าเงินบาทไทยก็มีโอกาสที่จะอ่อนค่าขึ้นมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเหมือนที่บอกแหละครับว่าประเทศที่เน้นในเรื่องของการส่งออกครับส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ต้องการให้ค่าเงินของตัวเองแข็งค่านะครับการอ่อนค่าก็จะทำให้มีกำไรมากกว่าและภาพสัญญาณโดยรวมของทางเทคนิคของทางตัวของ USD ดอลลาร์ไทยบาทครับก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้นะครับแต่ก็เหมือนที่บอกนะครับว่าก็ต้องทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวลดลงมาได้ก่อนนะครับซึ่งถ้าไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็ยังไปได้ไม่ไกลมากหรอกครับถ้าจะไปเป็นในทิศทางเดียวกับราคาทองคำภาพโดยรวมครับแนวต้านของเขาก็อยู่ที่ราวๆ34 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับแนวรับตอนนี้ก็น่าจะมี 33.6 ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วกำลังสร้างฐาน sideway ออกมาด้านข้างอยู่นะครับสำหรับ USD ไทยบาทครับ ตัวถัดมาครับดาวโจนส์ Index ครับเมื่อวันศุกร์ครับ ดัชนีหุ้นดาวโจนส์ครับปิดตัวลดลงไปกว่า 400 จุดนะครับเนื่องจากความกังวลในเรื่องของภาษีกำแพงภาษีนะครับและเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับและเรื่องในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับตอนนี้เงินดอลลาร์สหรัฐก็กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งครับแล้วก็ดูจากทางเทคนิคนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาได้จนถึงระดับ 109 หรือขึ้นไปทำแนว high อีกระดับ 110 ซึ่งถ้าดอลลาร์สหรัฐกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งตัวทองคำเราเนี่ยแหละครับก็จะมีโอกาสอ่อนค่าแต่ก็เหมือนที่บอกแหละครับแต่ถ้า story จะเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันครับว่าอะไรครับที่จะทำให้ความเชื่อมั่นกลับมาและทำให้ตัวทองคำเองเนี่ยปรับตัวลดลงได้อย่างแรกเลยก็คือผมมองว่าจะต้องมีการเจรจาในเรื่องของยูเครนรัสเซียครับและก็ในเรื่องของกำแพงภาษีระหว่างจีนกับอเมริกาเองก็น่าจะต้องมีการที่จะ เบรกไว้ก่อนเหมือนที่เม็กซิโกกับแคนาดาทำนะครับซึ่งภาพแบบนี้เองครับก็จะทำให้ภาพของราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงและจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นได้นะครับซึ่ง2เรื่องเหล่านี้ก็ต้องติดตามให้ดีครับว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นไหมแต่ถ้าไม่ครับอยู่กันไปแบบนี้ตลาดก็จะเงียบๆแล้วก็มีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างแล้วก็มีแรงซื้อกลับนะครับในส่วนของ US Bond Yield ครับหลังจากที่ลงมาแตะ 4.4% ครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ 4.485% ก็เหมือนที่บอกแหละครับว่าแถวๆนี้เป็นตัว US Bond Yield ที่ค่อนข้างดูดีนะครับสำหรับรัฐบาลสหรัฐแล้วก็ในเรื่องของการบริหารงานในสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ระดับที่ 4.4 นะครับหรือถ้าดีที่สุดลงไป 4.2 ได้ก็จะดีมาก แต่ดูแล้วคงไม่น่าจะลงไปหรอกครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ แนวรับที่ 4.4%นะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยแข็งค่าแล้วก็มีเงินที่จะมี fund flow ไหลเข้ามาครับ ส่วนราคาน้ำมันครับเหมือนที่บอกแล้วครับว่าตอนนี้ครับราคาน้ำมันเองครับก็ยังคงยืนอยู่ที่ระดับ 70 เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะครับ ก็ลงมาปิด gap ที่บอกแล้วครับ แถวนี้ก็เป็นแนวรับครับ ถ้าใครอยากซื้อก็แนะนำเชียร์ซื้อแล้วนะครับ 70 เหรียญดอลลาร์ครับ แต่อาจจะซื้อสัก 10 หรือ 20%ก่อนนะครับ และจุดหลักๆก็นู่นเลยครับ 68 เหรียญนะครับค่อยเข้ามาซื้อกันใหม่อีกทีนะครับสำหรับราคาน้ำมัน แต่ถ้าใครจะลงทุนในราคาน้ำมันเองก็บอกเลยครับว่าก็ต้องถือกันยาวๆครับ ช่วงนี้ครับราคาน้ำมันเองก็น่าจะไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่จะมามีผลกระทบทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นแรงมากนักนะครับ ในส่วนนี้ครับ ในส่วนถัดมาครับ SET Index บ้านเราครับก็ เป็นเหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ เมื่อวานศุกร์ครับดีดกลับขึ้นมากว่า 20 จุดเลยนะครับ และหลายๆคนตอนนี้ครับนักวิเคราะห์ก็กลับมาเชียร์ซื้อแล้วครับว่าราคาหุ้นใหญ่หลาย ๆ ตัวต่ำกว่า PBV แล้วนะครับ ก็น่าสนใจครับที่จะเข้าซื้อครับ แต่ก็เหมือนที่บอกครับ มันไม่มีปัจจัยอะไรครับ ให้มันมีfund flow ที่มันน่าสนใจเม็ดเงินใหญ่ ๆ เข้ามาที่จะมาซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการขับเคลื่อนของตลาดหุ้นไทยก็น่าจะเป็นไปอย่างแบบ เรื่อยๆเฉยๆครับ3วันดี 4 วันไข้ครับ วันนี้ก็อาจจะมีแรงเทขายออกมาอีกนะครับ ถ้าตามตลาดหุ้นเอเชีย แล้วก็ตลาดหุ้นในส่วนของสหรัฐอเมริกาที่ปิดไปเมื่อวันศุกร์ที่ปิดลบไปค่อนข้างแรงพอสมควรครับ อันนี้เราก็ต้องมาลองดูกันครับว่าตลาดหุ้นไทยจะไปยังไงต่อนะครับ เพราะว่าถ้าถามผมครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีเงินเย็นก็ค่อยทยอยซื้อครับระดับราวๆ1,260ถึง1,250นั่นแหละครับ แต่ก็ยังไม่ต้องซื้อเยอะมากนะครับ เพราะเหมือนที่บอกครับว่าไม่มีstory ที่จะทำให้ตัวของตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็มองหาตัวที่มีปันผลสวยๆ อาจจะดีกว่านะครับ อย่างเช่น InTrust Advance หรือไม่ก็เป็น Gulf นะครับที่เริ่มประกาศแล้วครับว่าจะให้อัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ก็อาจจะดูหุ้นรายตัวครับและถือเป็น long term แต่ถ้าใครคิดว่า long term ยังไม่อยากจะเสี่ยงก็อย่าเพิ่งไปเข้าเลยนะครับ เพราะว่าภาพที่บอกครับตอนนี้ครับทุกๆประเทศทุก ๆ สินทรัพย์เองนะครับไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่ ซึ่งทำให้ตัวของทองคำเราเองเนี่ยแหละครับที่มันยังค่อนข้างที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้อยู่ครับ ถึงแม้เครื่องมือทางเทคนิคจะค่อนข้าง overbought เต็มที่แล้วครับ แต่ก็มองว่ามีโอกาสนะครับที่จะเบรก2,880 ขึ้นไปทำ new high ใหม่ที่ 2,009 หรือมากกว่านั้นครับ แต่ก็ต้องระวังการเทขายทำกำไรของเขาให้ดีครับว่า เขาขายทำกำไรได้ทุกราคาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบเฉลี่ยแล้วนะครับ ราคาต้นทุนของทองคำเอง คนที่ถือครองไปก็คงไม่ได้มีต้นทุนที่สูงมากนัก เพราะฉะนั้นแล้วเราเองนักลงทุนรายย่อยหรือนักลงทุนทั่วไปก็ขอให้ระมัดระวังการลงทุนให้ดีครับ อาจจะเป็นการซื้อเล่นสั้นๆนะครับ ขายทำกำไรไปก่อนนะครับ เพราะเหมือนที่บอกแหละครับว่าสุดท้ายแล้วการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องระวังการลงทุนให้ดีและก็ศึกษาความเสี่ยงให้เข้าใจอีกครั้งนะครับ และยังไงครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมครับฝากกดติดตาม Nugget Club 9999 ของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ